สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วออกไปป่าพี่น้อง หลังจากฝนตกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ยายติ๋วก็เลยออกไปสำรวจ พี่น้อง เบิ่ง กำลังเกิดเด้พี่น้อง ฮาลิมัดแม่พี่น้อง นี่ อีก 2-3 มื้อไปเก็บได้เลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดคิดว่าเห็ดฮาลิมาดนี่ออกแล้ว ยังบ่ออกเด้อพี่น้อง เริ่มสิออกแล้ว ไปเก็บได้ ยายติ๋วคิดว่ามันต้องออกหมดละบ่อนใดฝนตกนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกส่ำนี้ ยายติ๋วไปมื้อนี้ อีก 2-3 มื้อนี่ใหญ่พอดี คันหมูบ่ไปกินหมดก่อน นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วไปมาแล้ว ยายติ๋วก็เก็บเอามาหน่อยหนึ่งมื้อนี้ แล้วเอามาแกง ฮากไปไสไปนำหั่นนี่พี่น้องเห็นบ่ บางบ่อนก็อยู่กับตอ บางบ่อนก็อยู่แบบว่าฮากไปยาวไปไสก็เกิดไปหั่น นี่เห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วก็สิเอาเหง้านี้ ลาวบ่เอามาหลาย ลาวเอามาพอได้กิน อีก 2-3 มื้อนี่ไปเอาได้พี่น้อง ตอนนี้กำลังประมาณนี้ น้อยกับน้อยกว่านี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกตะเปาะแตะแปะ ฮอยอีหยังกิน เดี๋ยวจักหน่อยคันหมูบ่มากินก่อนพี่น้อง สิได้ คันไปเก็บสิได้หลายอยู่ แต่ว่ายายติ๋วว่าสิบ่เก็บปีนี้ เก็บอยู่แต่ว่าสิเอาเฉพาะเอามานึ่งกินซื่อๆ บ่เอามาเฮ็ดใส่ขวดใส่โหล นี่เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้เด้อ ผู้ใดสิไปเก็บกะออกไปเบิ่ง บ่อนใดเคยออกก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ออกแล้วเห็ด นี่ ส่ำนี้ เพราะว่าฝนตกอาทิตย์ว่างหั้นนี่มันกำลังออก นี่เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกตะเปาะแตะแปะ เก็บมาแกง เก็บมานึ่ง เก็บมาหมกแซ่บหมด เก็บมาซุปก็แซ่บ แซ่บสำหรับผู้มัก ผู้บ่มักก็บ่แซ่บ นี่เห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วมาพ้อเห็ดอันนี้เฒ่าแล้ว เห็ดหูหนูขาว แดดแล้วก็ใบไม้เหลืองพี่น้อง งาม ก็สิประมาณนี้พี่น้อง หน้าใบไม้โลนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ยายติ๋วก็นี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้ แดดส่องจักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วเอาเห็ดนี่ เอาไปแกงถ้วยเดียว บ่เอาไปหลาย พี่น้อง หลังจากฝนตกได้อาทิตย์หนึ่ง ยายติ๋วก็ได้มาย่างป่าพี่น้อง มื้อนี้มันเซาเด้มื้อนี้ มื้อวานนี่ก็รินน้อยหนึ่ง เบิ่งดูพี่น้อง ข้างหลังยายติ๋วน่ะ ต้นไม้กำลังเหลืองเด้พี่น้อง ใบไม้น่ะกำลังเหลือง นี่ล่ะ มื้อนี้ยายติ๋วก็ออกมาย่างป่าพี่น้อง ก็บ่ได้เห็ดหยังหลายดอก มาเบิ่งว่าเห็ดมันเกิดบ่ เกิดพี่น้อง ฮาลิมาดเกิด กำลังน้อยๆ ตุปุติปินี่ล่ะพี่น้อง ยายติ๋วก็บ่ทันได้เอาไปหลาย เพราะว่าลาวเอาไปแต่พอได้กิน คันเอาไปหลายลาวก็บ่มีผู้เฮ็ดซอยพี่น้อง ลาวบ่เอาปีนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามลาวเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ลาวพร้อม พี่น้อง สวัสดีค่ะ